ประมาณนี้ ตรงร้านน่ะนี่ ไป
ต้องไปแกง
เจ้าเคยกิน เนาะ สวัสดีครับพี่น้องอันนี้คือหน้าตลาดเนาะ เป็นหน้าตลาด เดี๋ยว จะเดินเข้าไปข้างในนะครับในตลาด อันนี้เป็น ร้านข้าวมันไก่นะครับ ร้านรองเท้าครับพี่น้อง รองเท้ากระเป๋าสามารถเลือกได้ เอาสวัสดีครับยาย
ฮะ
มีหยังกินแน่นี่
มีอึ่งมีไข่มดแดง
เอาอึ่งสดบ่
ฮะ
อึ่งสดบ่
อึ่งลวกมากค่ะอึ่งสดน่ะลวก
อ๋อลวกมาแล้ว
จ้า
ขายจังได
ขายโลละ300ถุงละ100ก็มีน่ะ
อ๋อตัวละ300พุ่นนะ
เออ
นี่บ่
เออนั่นละ100เดียวค่ะ
โอ้อันนี้มันอึ่งย่างเนาะอึ่งโกกบ่มีบ่อึ่งเผา
อึ่งนี่กับไข่คือกันนี่ล่ะมันจังพลอยเอาไปกินบ้างแน่
เดี๋ยว
นี่ล่ะอึ่งพลอย ขามันกับพลอย
มันพลอยมันแมนอยู่บ่เหล่าอึ่งอันนี้มันพลอยบ่
กินหยังก็ข้าวเหนียว เผามันบ่แซ่บเด้ เอากินไก่ก็ได้ไข่มดแดง3 ขีด 100เหลือ
อันนี้ถุงละ100บ่นี่
แม่นค่ะ
ครับพี่น้องนี่อึ่งย่างพี่น้องครับถุงละ100เนาะ
ขามันจังพลอยละอึ่งย่างอึ่งเผามันโค้งโตซื่อๆบ่แซ่บ
ก็ เอาตัวนี้บักละ
ยอดบักขามกำละ 5
เดี๋ยวมีผักอันนี้บ่ผักแพรวนี่ผักแพรว เขาเอิ้นผักแพรวนี่เอาลูกอ่ะ เอาไปเลย ผักแพรวปึ๊บเดี๋ยว เอามีหน่อไม้สดพร้อมบ่นี่
นี่ค่ะหน่อไม้สดน่ะ
โอ้
โลละ50ค่ะ
โลละ50มัน
ค่ะ
อันนี้ลองสั่งเบิ่งลูก
โลนึงค่ะนั่นเพิ่นซื้อ โลนึงค่ะให้เพิ่นเลยโลขีด
โลนึงพอดีบ่
มันโลขีดแล้วเอาให้โลหนึ่ง
โลขีดแถม
อ๋อเดี๋ยว
ไข่มดแดง3 ขีด 100ค่ะ
เอาวางไว้ก่อนลูกวางไว้ก่อน
ต้านเมี่ยนต้านเจ็บ นั่นไหม งามจะได้ลอยนี่ก็
ผักไอ้นั่นบ่มีบ่ไอ้แม่ค้า
อันไหน
ผักสะแงะผักไอ้นั่นนะ
ผักสะแยงหมดแล้วค่ะ
หมดเบิดแล้วบ่
เอาบ่เอาแบบนั้นบ่ค่ะ เอาเท่าไหร่20 บาทบ่
มีค่ะ
ผักสะแงะเบิด เดี๋ยว
นั่นแหละวะ ใช่
ผักพี่น้องอันนี้โลนึง
เอาเห็ดบดก็มีแล้วค่ะเด้อเห็ดบดก็มี
โล นี่โลนึงโล <laughs> เบิ่งเนาะ
เห็ดบดไปแกงใส่หน่อไม้โลหนึ่งขีดเอาน้ำโลเดียว
อืมครับ โอ้ยผักอันนั้นเบิดเนาะ
ผักหยังค่ะ
นั่นแหละผักที่ว่านแหละ
โอ้ยผักใส่แง่เบิดก็ใส่ผักขาผักขะแยงก็ได้ดอกผักอีตูก็ได้
ผมมันมักผักอันนั้นน่ะนะเดี๋ยวเอานี่ดีกว่าอ่ะเอานี่เลยลูก อ่ะอันคนละถุงเด้อใส่คนละถุง
ครับ นี่จักบาท โลหนึ่ง
อันนั้น50 บาทก็โล
170 บาท
โลนึงเบิดบ่ลูก
ครับ
170
โลหนึ่ง170 บาท
อืม
แป๊บนึงนะ70 บาท
อ่ะ
ไม่ว่าเอาเงินออกมาทอน 20 บาท ทอนคนละ30
ไปย่างต่อ นี่ครับหน้าตาตลาดนครทองนะครับเพราะว่า2 ทุ่มแล้วตลาดก็เริ่มจะวาย นะครับประมาณนี้ กุ้ง โอ้แว่นตาก็มีที่พี่น้องเบิ่ง อ่ะสิเซอร์เวย์แว่นตาให้เบิ่ง นี่ครับแว่นตา อันนี้ หนูแว่นตานี่เป็นแว่นสายตาใช่ไหม อ๋อ โอเคขอเดี๋ยวแล้วขออนุญาต รีวิวหน่อยนะ ครับพี่น้องตอนนี้ร้าน ข้างร้านก็จะไหว้แล้ว เอ้า เก็บแล้วบ่ โอ้ยเนาะ สวีดัสสวัสดีครับเก็บกะเนาะนั่น เอ้าฮะ ลง YouTube ครับลง YouTube ครับลง YouTube ยังบ่ทันผ่านอยู่ ยังบ่ทันผ่านอยู่ จ้า เพราะว่าน้องบ่ทันได้เข้าไปกดไลค์เนาะ <laughs> บ่ เปลี่ยนชื่อเด้น้องล่ะ เพราะว่าไอ้บ่าวนนท์มันตรงกันอันนี้เป็นเอาพ่อน้องยุ้ย พ่อน้องยุ้ยนันทยา พ่อน้องยุ้ยนันทยา ชื่อไอ้บ่าวนนท์น่ะมันตรง ไปเช็คเบิ่งแล้วมันตรงกันหลาย มันหายาก คุยมีหลาย ก็เลยเอา <laughs> ซื้อไอ้พ่อน้องยุ้ยลูกก็ซื้อยุ้ยนะซื้อเล่น แล้วก็ จ้า ไปแล้วน้องละ โอ้ยว่าสิมาเอาผักน้ำเนาะ อันนี้เขาเรียกหน่อไม้อะไรครับเนี่ย หน่อไม้อะไรครับ เดี๋ยวผม นี่ เขาเรียกหน่อลวกหน่อฮวกหรือเปล่า ขายยังไงครับ เนี่ยผมจะเอา สองอันเนี่ย โหสองอันนี้เกือบโลเลยนะเนี่ย อันนี้เนาะเขาเรียกหน่อไม้อะไรครับพี่ หน่อหวาน
แต่มันไม่หวานแล้วข้างในต้มมันก็หวาน
แต่ตามชื่อใช่ไหม ช่างดูพี่ หน่อใหม่เมื่อกี้เขาว่าหน่อหวานครับ ยังไงนะครับพี่ยังไง เท่าไหร่ครับ25 บาทโอ้เดี๋ยว ผม
5 บาท
ผักนี่มีไหมพี่ผักสะแงะอะไรเนี่ย น่าจะไม่มีเนาะ
ตูหมด
ฮะ
ตูหมดใช้ตูนะ
อ๋อไผ่ตู่หมด ครับครับ ไม่เป็นไร25เนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ แต่ผมก็ซื้อไปแล้วตัวนี้มัน จะ
ตัวอย่าง
อันนี้ มันจะสู้ตัวนี้ไม่ได้หรอก
ตัวอย่างกัน
ไม่ผมกันพลาดผมก็เลยซื้อไว้อะ
เพราะฉะนั้นมันเอาไปต้ม
ใช่ ผมกันพลาด <laughs> กลัวไม่มีไง
โลเท่าไหร่
เท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วพี่ ตอนนี้ร้านกำลังจะเก็บแล้วครับจะไหว้แล้วนะ เงาะครับเงาะเบิ่งเงาะเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาเงาะ อันนี้โล35ถูกไหม โล35เนาะ อันนี้โล35ใช่ไหม อ๋อ3 โล 100เอาไปชิมดูก่อนโลนึง เดี๋ยวมื้ออื่นมาเอาใหม่ถ้าเอาหวาน <laughs> จ้า ก็ ให้ทางร้านนี้ขายดีดี เนาะ ต้มแล้วก็แกงน้ำ
นี่ผักกระแยง
แมน โอ้เจ้าเคยกินบ่ ฮะ
ผักกระแยง
เจ้าคือหูน้องละนั่ง ครับ
แต่ทำไม ผักกระแยง
จ้า
ต้องไปแกง
เจ้าเคยกินบ่
บ่กินผักกระแยง
อ๋อแต่กินผักไอ้ชะอมผักขาผัก อีตูผักนั่งตู <laughs> เขาเอิ่นพอผักนั่งตู เออ มันกะ อ่ะไปละไปละ ขอให้ขายดีขายดีเนาะ ไปละ ไม่มี ร้านกำลังจะไหว้แล้วพี่น้อง หมดเวลาแล้วเนาะ2 ทุ่มบอก แม่นบอกเนาะ อ๋อครับ ก็เพราะช่วงนี้มันช่วงโควิดน่ะเนาะ ครับครับ ก็เข้าใจครับ สวัสดีครับพ่อค้า
ครับ
อันนี้ขายยังไงครับกล้วยขายยังไงครับ
กล้วยหวีละ25 บาทครับ
25เหรอ แล้ว ฝรั่งเนี่ย
ฝรั่งกิโลละ15 บาท
เหรอถ้าผมเอาลูกนึงเนี่ย
ได้จ้ะ
ได้ไหม
ได้จ้ะ
ผมจะให้กระรอก
เอาไปให้อะไรนะ
ให้กระรอก จ้า ผมเลี้ยงกระรอกไว้อยู่ โอ้เท่าไหร่ครับ
ให้ฟรีจ้ะ
ไม่เอา
เอา10 บาท
10ครับโอ้โหใจดีจัง นี่ครับพี่อ่ะชื่ออะไร
ผมเหรอมานะจ้ะ
ครับ มานะ
จ้ะ
โอ้โหมานะนามสกุลต้องขยันแน่เลย
อดทน
<laughs> ครับผมโอ้โหเขาช่างใจดีนะพี่มานะ เพราะว่า ตอนแรกผม ขอถามซื้อนี่ฝรั่งไปให้กระรอก นะครับผมก็เลี้ยง ไว้เนาะ เขาเป็นผู้ใจบุญจริงๆนะครับอยู่ในตลาดนครทองนะครับยังไงก็ บ้านใกล้ชิดติดกัน ก็อย่าลืมมาอุดหนุนครับเขาก็มีเยอะนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้เนาะ รีวิวให้นี่ครับมีหมดเลยครับกล้วย อันนี้เขาเรียกน้ำอะไรครับเนี่ย
มีส้มคั้นสด
อ๋อเนี่ย
ไม่มีสารกันบูดนะจ๊ะ
สุดเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้นี่ครับอันนี้เป็นร้านของพี่มานะนะพี่มานะนะครับ ผมขออนุญาตรีวิวให้ ขอให้เขาขายดีขายดีเด้อ สวัสดีครับพ่อค้า กลับแล้วกลับแล้ว ครับก็ เดี๋ยวพาพี่น้องกลับแล้วครับออกจากตลาดแล้วเนาะ ก็มี ได้หลายอย่างครับ อยู่เป็นพวงเลยครับพี่น้อง <laughs> อยู่เป็นพวงเลย เสร็จแล้วอันนี้คือทางออกนะครับทางเดินออกจากตลาด ไปพี่น้อง ตอนนี้ ผมก็เดินออกจากตลาด สิมาหารถแล้วครับพี่น้องโอ้หิวนักเลย เปล่าครับผมไปตลาดมา
อ๋อนึกว่าหากุญแจรถกุญแจรถใครหล่นไม่รู้
เอาเหรอเออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ลน
อ้าว
โอ้ย
ใครไม่รู้เขาเก็บได้
โอ้โหใช่เลยใช่เลยครับ อือหือ
เนี่ยใช่ไหม
ครับใช่ใช่ครับ ก็มีไอ้ ผู้หวังดีเนาะเขาเก็บ กุญแจผมได้นะครับผมได้นี่ประมาณนี้ ตรงร้านเนี่ยนะครับร้านเนี้ย ร้านเฮียเขาเนี่ย ผมออกมาจากตลาดเขาก็มาบอกผมเลย นะครับ เป็นร้านหน้านครทองนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับขอให้